สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวให้สุดซอยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์ป่าสงวนอีกชนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือสมเสร็จครับ สมเสร็จครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินพืชขนาดใหญ่ครับ เป็นสัตว์ที่มีหน้าตาประหลาด มีลักษณะของสัตว์หลายชนิดผสมอยู่ในตัวเดียวกันครับ มีจมูกที่ยื่นยาวออกมาคล้ายงวงของช้าง ลำตัวคล้ายหมูที่มีขายาว หางสั้นคล้ายหมี และมีกีบเท้าคล้ายแรด อาศัยในป่าทึบในแถบอเมริกาใต้ อเมริกากลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งหมด 4 ชนิดครับ นั่นก็คือ สมเสร็จอเมริกาใต้ สมเสร็จมลายู สมเสร็จอเมริกากลาง และสมเสร็จภูเขา ทั้ง 4 ชนิดครับก็ถูกจัดสถานะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยสมเสร็จครับก็เป็นญาติใกล้ชิดกับสัตว์กีบขี้อื่นครับ ก็ได้แก่หมาและก็แรดครับ สำหรับประเทศไทยของเรานะครับ มีสมเสร็จอาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยของเราครับ นั่นก็คือสมเสร็จมลายูครับ แล้วเราจะมาพูดถึงสมเสร็จมลายูกันนะครับ สมเสร็จมลายูหรือสมเสร็จเอเชีย บ้างก็เรียกผสมเสร็จครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับสัตว์กีบขี้ครับ นับเป็นสมเสร็จชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นชนิดเดียวที่พบในทวีปเอเชีย ลักษณะเด่นครับก็คือบริเวณส่วนหัวไหล่และขาทั้งสี่ข้างมีสีดำ ส่วนกลางลำตัวเป็นสีขาว ใบหูกลม ขนปลายหูและริมฝีปากมีสีขาว มีแผ่นหนังหนาบริเวณสันก้านคอครับ ก็เพื่อป้องกันการโจมตีของเสือโคร่ง ที่จะตะปบกัดบริเวณก้านคอ ลูกที่เกิดใหม่มีลวดลายคล้ายแตงไทยและขนยาว และลายนี้ครับจะค่อยๆจางลงเมื่ออายุได้ 6-8 เดือนครับ ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย โตเต็มที่ความยาวลำตัวและหัว 220-240 เซนติเมตร ความยาวหาง 5-10 เซนติเมตร ความสูงจากพื้นดินถึงหัวไหล่ 100 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 250-300 กิโลกรัมครับ สมเสร็จครับมักจะอาศัยและหากินอยู่ตามลำพัง มักอาศัยในป่าที่มีความชื้นสูงและอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำ เนื่องจากชอบแช่น้ำครับ เมื่อหลบภัยก็จะหลบไปหนีแช่ในน้ำจนกว่าแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงขึ้นมาครับ รวมทั้งผสมพันธุ์ในน้ำด้วย มีความสามารถว่ายน้ำได้เก่ง อาหารของสมเสร็จครับก็ได้แก่ยอดไม้อ่อน ยอดหวาย หน่อไม้ นอกจากนี้ครับยังกินดินโป่งเพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้แก่ร่างกาย ออกหากินในเวลากลางคืน มีนิสัยชอบถ่ายมูลซ้ำในที่เดิมจนเป็นกองใหญ่ มีสายตาไม่ดีนัก แต่มีระบบประสาทดมกลิ่นและฟังเสียงที่ดีมากครับ มักใช้จมูกที่ยาวเหมือนงวงช้างนั่นนะครับ ช่วยในการดมกลิ่นหาอาหาร และใช้คอที่หนาดันตัวเองเข้าพุ่มไม้ มีการเคลื่อนไหวตัวที่เงียบมาก ปกติสมเสร็จก็จะเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยเรียบร้อยครับ ไม่ก้าวร้าวนะครับ โดยแหล่งอาศัยของสมเสร็จมลายูเนี่ยนะครับ ก็มีการกระจายพันธุ์อยู่ในภาคใต้ของพม่า ภาคใต้และภาคตะวันตกของไทย มาเลเซีย และเกาะสุมาตราครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ เรายังพบการกระจายตัวของสมเสร็จอยู่ในพื้นที่ต่างๆ หลายแห่งครับ ทั้งในพื้นป่าตะวันตก เช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ในส่วนทางภาคใต้ครับ เคยมีงานวิจัยระบุการแพร่กระจายประชากรของสมเสร็จ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงและฮาลาบาลาครับ สมเสร็จครับก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ป่าที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของ IUCN นะครับ เนื่องด้วยมีอัตราการสืบพันธุ์ที่ต่ำครับ โดยออกลูกครั้งละ1ตัว นอกจากนั้นครับยังมีสาเหตุเนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยลดน้อยลง การล่าจากมนุษย์ โดยมนุษย์ครับก็ไม่ได้นิยมล่าเพื่อการบริโภคนะครับ แต่อาจมีการล่าเพื่อไปเป็นสัตว์โชว์ในสวนสัตว์ครับ แล้วก็มีการตายจากกับดักที่ไว้ใช้ดักสัตว์ชนิดอื่นครับ โดยในป่าครับก็จะมีการพบสมเสร็จยากมากครับ เพราะว่าสมเสร็จก็เป็นสัตว์ที่ระแวดระวังภัยเก่งครับ แต่ในสวนสัตว์ครับก็สามารถมีให้เห็นอยู่ครับ ก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีครับ โดยปี 2563 ครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็มีสมาชิกสมเสร็จเพิ่ม1ตัวนะครับ ซึ่งเกิดจากพ่อชื่อแหว่งอายุ 22 ปี แม่ชื่อโจมโคลนอายุ 11 ปี โดยลูกสมเสร็จครับก็เป็นเพศผู้จำนวน1ตัวครับ เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ลูกสมเสร็จครับในช่วงแรกก็จะมีลวดลายลักษณะคล้ายแตงไทยนะครับ สมเสร็จครับในประเทศไทยก็เป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ ก็อยู่ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช 2535 ครับ และตามอนุสัญญาไซเตสเป็นสัตว์ลำดับที่ 1 ครับ รวมถึง IUCN ครับก็จัดให้สมเสร็จครับเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับ จึงได้มีการรณรงค์และกำหนดให้วันที่ 27 เมษายนของทุกปีครับ เป็นวันสมเสร็จโลกครับ สำหรับสมเสร็จครับก็สามารถพบได้ยากจริงๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ในป่าก็เหลือน้อยเต็มทีครับ โดยเฉพาะพื้นป่าครับที่มันอาศัยอยู่ครับ เมื่อพื้นป่าลดน้อยลงครับ สัตว์ป่าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้นกว่าเดิมครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวของสมเสร็จครับ สัตว์ป่าสงวนของไทยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กับสัตว์ป่าสงวนตัวต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ